สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew channel นะคะ วันนี้นิวจะมาอัปเดตโฆษณาตัวใหม่ที่หนุ่มไปตะโกนได้เป็นพรีเซนเตอร์ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์มันฝรั่งทอดกรอบนั่นเองนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์มันฝรั่งทอดกรอบยี่ห้อนี้ เป็นยี่ห้อที่มีขายในประเทศเมียนมา ซึ่งเรียกว่ากระแสความฮอตฮิตของหนุ่มไปตะโกนในประเทศเมียนมาขณะนี้นั้นกระแสแรงดีไม่มีตกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความน่ารักความทะเล้น และความชวนน่ากินของผลิตภัณฑ์มันฝรั่งทอดกรอบที่หนุ่มไพรสกองได้พรีเซนต์ออกมา ว่าจะน่ากินแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
အရမ်းကြိုက်တယ်။
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ และก็คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะสำหรับเรื่องราวต่อไปของหนุ่มไปตะกอนนั้น จะมีเรื่องราวอัปเดตอย่างไรบ้าง เดี๋ยวทางช่อง Ninew channel จะนำมาให้อัปเดตให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ทางช่อง Ninew channel ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
အရမ်းကြိုက်တယ်။